คุณเคยมีความรู้สึกเหมือนกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้าไหมครับ วิ่งด้วยความเร็วสุดๆ เท่าที่แรงขาจะทำได้ ขาเริ่มล้าจนสั่นระริก ปอดแทบฉีกเพราะพยายามกอบโกยอากาศเข้าไประบายความร้อน เหงื่อไหลท่วมตัวราวกับเพิ่งขึ้นมาจากน้ำ แต่พอก้มลงมองที่เท้าของตัวเอง เรากลับพบความจริงที่แสนเจ็บปวดว่า เรายังคงอยู่ที่เดิม มันคือความรู้สึกจุกที่คอหอย เหมือนมีก้อนแข็งๆจุกแน่นอยู่ข้างใน ในวินาทีที่เราเทหมดหน้าตัก ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างลงไปทั้งแรงกาย แรงใจและเวลา แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับว่างเปล่า ความเงียบงันคือคำตอบเดียวที่โลกมอบกลับมา จนเกิดคำถามวนเวียนซ้ำๆในหัวเหมือนเทปที่ยืดพังว่า เราทำพลาดตรงไหน หรือแค่นี้มันยังดีไม่พออีกเหรอ เรามักถูกสอนมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับว่า ความพยายามไม่เคยทรยศใคร เราเชื่อประโยคนั้นมาตลอด แต่ในวันที่ความพยายามนั้นหันหลังให้เรา ในวันที่เราทำดีแทบตายแต่ไม่มีใครมองเห็น <sighs> มันเจ็บปวดนะครับ มันเจ็บจนบางทีเราก็อยากจะตะโกนถามฟ้าถามฝนว่า โลกนี้ยังมีความยุติธรรมหลงเหลืออยู่ไหม วันนี้ผมไม่ได้จะมาบอกให้คุณลุกขึ้นสู้ ไม่ได้จะมาบอกให้คุณฮึดพยายามอีกครั้ง หรือบอกคำคมสวยหรูว่าฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ ไม่ครับ วันนี้ผมอยากขอแค่สิ่งเดียว คือให้เราลองวางโล่หนักอึ้งที่แบกไว้ลงก่อน ปลดชุดเกราะที่เต็มไปด้วยรอยขีดข่วนนั้นออก แล้วลองมานั่งฟังเสียงข้างในใจตัวเองไปพร้อมๆกัน ในพื้นที่ที่เราจะอนุญาตให้ตัวเองไม่ต้องเก่งดูบ้างครับ เพราะความเหนื่อยล้าพวกนั้นบางทีมันก็หนักเกินกว่าจะแบกไว้คนเดียวนะครับ และนั่นคือเหตุผลที่เรามาเจอกันตรงนี้ ยินดีต้อนรับกลับเข้ามาสู่พื้นที่ปลอดภัยในรายการระบาย กับซีรีส์เสียงในหัวครับ ที่นี่ไม่ใช่เวทีที่คุณต้องแสดงบทบาทให้สมบูรณ์แบบ ไม่ใช่ห้องประชุมที่คุณต้องเตรียมสไลด์มา present ความสำเร็จ และไม่ใช่ห้องสอบสวนที่คุณต้องคอยแก้ตัวกับใครว่าทำไมถึงทำพลาด ผมอยากให้คุณลองจินตนาการตามผมดูนะครับ ให้สมมุติว่าตอนนี้เรากำลังก้าวเข้ามานั่งอยู่ในห้องเก็บเสียงขนาดใหญ่ ห้องที่บุผนังนุ่มๆไว้ดีรอบด้าน สีของผนังเป็นสีนวลตาที่คุณชอบ อากาศในนี้เย็นสบายกำลังดี และทันทีที่เราปิดประตูบานหนาหนักลง กริก เสียงรบกวนของโลกภายนอกก็ถูกตัดขาดอย่างสิ้นเชิง ข้างนอกนั่นแดดอาจจะกำลังร้อนเปรี้ยง การจราจรบนท้องถนนอาจจะกำลังติดขัดจนน่าหงุดหงิด ผู้คนอาจจะกำลังเดินชนไหล่กันอย่างเร่งรีบ หรือเสียงแจ้งเตือนจากกลุ่มไลน์ที่ทำงานอาจจะกำลังเด้งรัวๆเพื่อทวงงานด่วน แต่ในห้องเก็บเสียงแห่งนี้ โลกทั้งใบจะหยุดหมุนชั่วคราวครับ นาฬิกาในห้องนี้เดินช้ากว่าข้างนอก หรือบางทีมันอาจจะไม่มีเข็มนาฬิกาเลยด้วยซ้ำ ในนี้มีแค่เสียงของผมกับความรู้สึกจริง ๆ ของคุณเท่านั้น ถ้าในใจคุณอยากจะตะโกนระบายความอัดอั้นออกมาให้สุดเสียง ก็ตะโกนเลยครับ ผนังห้องนี้ซับเสียงได้ดีเยี่ยม หรือถ้าแค่อยากจะทิ้งตัวลงนั่งเงียบๆ ขดตัวกอดเข่า ปล่อยให้น้ำตามันไหลออกมาโดยไม่ต้องกลั้น ที่นี่คือพื้นที่ที่อนุญาตให้คุณทำได้ทุกอย่าง โดยไม่มีใครตัดสินครับ ไม่มีคำว่าอ่อนแอ ไม่มีคำว่าขี้แพ้ มีแต่คำว่าความเป็นมนุษย์ครับ ผมฟิล์มนะครับ เพื่อนวัย สี่สิบแปด ปีที่จะขอมานั่งอยู่ข้างๆ คุณตลอดช่วงเวลานี้ หลายคนฟังเสียงผมแล้วอาจจะคิดว่า โห พี่ฟิล์มดูนิ่งจัง ดูเข้าใจโลกไปซะทุกอย่าง น่าจะมีชีวิตที่จัดการได้ทุกเรื่อง <laughs> พูดไปก็เหมือนง่ายนะครับ แต่เอาจริงๆ ผมจะสารภาพความจริงบางอย่างให้ฟัง เมื่อเช้านี้เองครับ ฟิล์มเองก็เกือบแย่เหมือนกัน ผมตื่นมาพร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้งที่หน้าอก เหมือนมีหินก้อนใหญ่ทับอยู่ มองเพดานสีขาวแล้วถามตัวเองซ้ำๆว่า ต้องลุกจริงๆหรอ ขอหายไปเลยได้ไหม กว่าจะงัดตัวเองออกจากผ้าห่ม ลากสังขารไปที่ครัวเพื่อชงกาแฟแก้วแรกได้ ก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนเพิ่งผ่านสมรภูมิสู้รบกับปีศาจมาหมาดๆ กาแฟที่เคยหอม วันนี้กลับรู้สึกขมคอกว่าปกติ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้มานั่งตรงนี้ในฐานะผู้รู้หรือไลฟ์โค้ชที่ชีวิตดีๆนะครับ แต่ผมมาในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่ง คนที่เคยพังจนไม่เหลือชิ้นดีมาก่อน แล้วเข้าใจดีว่าการพยายามประกอบเศษชิ้นส่วนตัวเองกลับมาในวันที่หมดแรงมันยากแค่ไหน ดังนั้นก่อนที่เราจะเดินลึกเข้าไปสำรวจความรู้สึกข้างในกัน ผมขอกฎเหล็กเพียงข้อเดียวสำหรับ อี พี นี้ครับ ห้าม โทษ ตัวเอง เด็ดขาด ไม่ว่าเรื่องราวที่เรากำลังจะคุยกัน มันจะไปสะกิดใจให้คุณนึกถึงความผิดพลาดในอดีตแค่ไหน ไม่ว่ามันจะทำให้คุณนึกถึงงานที่เพิ่งทำพังไป หรือคำพูดแย่ๆที่เผลอพูดใส่ใคร ขอให้คุณวางไม้เรียวในมือลงก่อน ไม้เรียวที่คุณชอบใช้เฆี่ยนตีตัวเองนั่นแหละครับ วางมันลง
สัญญากับผมนะครับว่าจะไม่ใช้มันตีย้ำแผลตัวเองในชั่วโมงนี้ ตอนนี้ลองขยับท่านั่งให้สบายที่สุดนะครับ ไม่ต้องนั่งตัวตรงเป๊ะเหมือนตอนทำงานก็ได้ จะเอน จะพิง หรือจะนอนราบไปเลยก็ได้ แล้วหายใจเข้าลึกๆไปพร้อมกับผมนะครับ ดึงเอาความสงบจากห้องเก็บเสียงนี้เข้าไปให้เต็มปอด กลั้นไว้สักนิด แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ จินตนาการว่าคุณกำลังพ่นควันสีเทาๆของความเครียดออกมา ปล่อยความตึงเครียดที่หัวไหล่ที่ยกเกร็งมาทั้งวัน คลายกรามที่ขบแน่นโดยไม่รู้ตัว ทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงไปที่เก้าอี้ ให้เก้าอี้และพื้นดินช่วยแบกรับน้ำหนักของคุณไว้ และเมื่อความวุ่นวายภายนอกเริ่มเงียบลง เมื่อเสียงแจ้งเตือนต่างๆเงียบไป คุณเริ่มได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมครับ เสียงแผ่วเบาที่ดังสะท้อนก้องอยู่ในความเงียบ เสียงที่ไม่ได้ผ่านหู แต่ดังมาจากข้างใน เสียงที่คอยกระซิบซ้ำๆว่าสิ่งที่เราทำลงไปทั้งหมดนั้น มันอาจจะยังไม่พอ เสียงกระซิบนั้นมันมักจะไม่ได้มาด้วยน้ำเสียงตะคอกขู่เข็นหรอกครับ มันไม่ได้ก้าวร้าวเหมือนเวลาเราโดนเจ้านายด่า แต่มันชอบมาด้วยน้ำเสียงเรียบๆ เย็นชาและทรงพลัง แล้วตั้งคำถามที่เจ็บลึกไปถึงกระดูกดำว่า คนอื่นเขาทำได้ แล้วทำไมเราถึงทำไม่ได้ คำถามนี้มันน่ากลัวนะครับ เพราะมันไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่มันต้องการย้ำเตือนให้เราเห็นความบกพร่องของตัวเองชัดขึ้น มันเหมือนกระจกเงาที่บิดเบี้ยว ที่ส่องให้เห็นแต่จุดด้อยของเรา ลองนึกภาพดูสิครับ ในขณะที่เรากำลังพยายามประคองสติทำงานตรงหน้าอย่างทุลักทุเล หางตาเราก็เหลือบไปเห็นเพื่อนรุ่นเดียวกันในโซเชียลมีเดีย คนนั้นเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง คนนี้เพิ่งซื้อบ้านหลังใหม่ คนโน้นเพิ่งบินไปเที่ยวต่างประเทศ หรือเห็นรุ่นน้องที่เพิ่งเข้ามาใหม่แต่ไฟแรงและเก่งกาจนำเสนออะไรก็น่าสนใจไปหมด แล้วเสียงวิจารณ์ในใจ หรือเจ้า inner critic ตัวร้ายเนี่ย มันก็เริ่มทำงานทันทีครับ มันจะชี้หน้าด่าเราว่า ดูสิ เธอมันช้า เธอมันไม่ทันโลก ยิ่งพยายามก็ดูโง่เขลาในสายตาคนอื่น เธอเห็นไหมว่าคนอื่นเขาวิ่งไปถึงเส้นชัยกันหมดแล้ว ทำไมเธอยังคลานต้วมเตี้ยมอยู่ตรงนี้ และสถานการณ์ที่บีบหัวใจที่สุด ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอ คือตอนที่เราทุ่มเทปั้นโปรเจกต์งานชิ้นหนึ่งขึ้นมา ใส่ไอเดีย ใส่ความเชื่อมั่นลงไปเต็มร้อย เราอดหลับอดนอน เราหาข้อมูล เราทำสไลด์อย่างสวยงาม แต่แล้วมันก็ถูกตีกลับ ถูกรื้อ ถูกแก้ ครั้งแล้ว ครั้งเล่าจำชื่อไฟล์งานพวกนั้นได้ไหมครับ ลองหลับตานึกดูสิครับ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ของคุณ Final Final วี สอง Final แก้แล้ว Final จริง ๆ นะ Final ส่งลูกค้า Final แก้ตาม brief ล่าสุด จนสุดท้าย ชื่อไฟล์ยาวเหยียดจนแทบจะล้นจอ แต่อ่านแล้วไม่ได้รู้สึกขำเลยสักนิด เพราะเนื้อหาข้างในแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมที่เราภูมิใจอีกแล้ว เราแก้ตามคอมเมนต์จนงานชิ้นนั้นกลายเป็นงานของคนอื่นที่เราแค่พิมพ์ วินาทีที่มือนิ้วกดเซฟครั้งสุดท้าย ใจมันไม่ได้รู้สึกโล่งใจเลยครับ แต่มันว่างเปล่า เหมือนเราเฉือนเนื้อตัวเองทิ้งไปทีละชิ้น จนไม่เหลือเป็นตัวเราอยู่ในงานนั้นเลย ความเจ็บปวดที่ซ่อนรูปที่สุด มักจะเกิดกับคนที่ถูกแปะป้ายว่าเป็นคนเก่งครับ คุณคือคนที่ทุกคนไว้ใจ คือคนที่หัวหน้าโยนงานยากที่สุดให้แล้วบอกว่า พี่เชื่อมือเรานะ งานนี้ต้องเป็นเราเท่านั้น คือเพื่อนร่วมงานที่ใครๆ ก็หันมาหาเวลาเกิดปัญหา แกแกช่วยดูอันนี้หน่อย ภายนอกเราดูแข็งแกร่ง เรายิ้มรับ เราบอกว่าได้ครับ ได้ค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ เราเป็น The Fixer เป็นนักจัดการปัญหา
แต่ข้างในหลังเราแอ่นจนกระดูกลั่นแล้วครับ เราแบกความคาดหวังของทั้งโลกไว้ จนลืมไปว่าขาของตัวเองก็สั่นจนจะยืนไม่ไหวแล้ว และความกลัวที่น่ากลัวที่สุดสำหรับคนเก่งอย่างพวกเรา คือความเชื่อที่ฝังหัวว่า ถ้าหยุดพักเท่ากับเราไร้ค่า สมการนี้มันโหดร้ายมากนะครับ มันบีบให้เราวิ่งต่อทั้งที่น้ำมันหมด เพราะลึกๆเรากลัวครับ กลัวว่าถ้าเราหยุดวิ่งปุ๊บ เราจะกลายเป็นอากาศธาตุในสายตาคนอื่นทันที ถ้าเราไม่มีประโยชน์ ใครจะยังรักเราอยู่ เรากลัวการถูกลืม กลัวการถูกมองว่าหมดไฟ เราเลยเลือกที่จะจุดไฟเผาตัวเอง ยอมเป็นเทียนไขที่ละลายตัวเองจนหมดแท่ง เพียงเพื่อให้คนอื่นยังเห็นแสงสว่างจากตัวเราอยู่ จนร่างกายมันเริ่มประท้วง สังเกตตัวเองไหมครับช่วงนี้ ลองสำรวจร่างกายตัวเองไปพร้อมผมนะครับ ไหล่สองข้างที่ยกเกร็งขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว ปวดร้าวลามขึ้นไปถึงท้ายทอย
เหมือนมีใครเอาหินหนักๆมาวางทับไว้ตลอดเวลา หรือจะเป็นดวงตาที่แห้งผากจ้องจอคอมจนปวดกระบอกตา หรือจะเป็นลมหายใจที่สั้นลง หายใจเข้าไม่เคยเต็มปอด เหมือนอากาศในห้องมันน้อยลงไปเฉยๆ อาการพวกนี้มันไม่ใช่แค่โรคออฟฟิศซินโดรมธรรมดาที่ไปนวดชั่วโมงเดียวแล้วหายนะครับ แต่มันคือเสียงตะโกนของร่างกายที่บอกว่า ฉันไม่ไหวแล้ว ได้โปรดหยุดเถอะ และพอถึงเวลากลางคืน เวลาที่ควรจะเป็นของเรา เวลาที่ควรจะได้พัก ฮ่า เรากลับข่มตาไม่ลง พอหัวถึงหมอน ปิดไฟมืด แต่สมองกลับตื่นตัวเหมือนเพิ่งซดกาแฟเข้าไปสามแก้ว เรื่องที่ทำพลาดเมื่อเช้า คำพูดของเจ้านายเมื่อบ่าย สายตาของลูกค้าที่มองมา ทุกอย่างถูกฉายซ้ำวนลูปเหมือนหนังที่ไม่มีตอนจบ เราพลิกตัวไปมา ซ้ายที ขวาที มองนาฬิกา ตีหนึ่ง ตีสอง ตีสาม ยิ่งเห็นเวลาเดินไปยิ่งเครียด ยิ่งกดดันตัวเองว่าต้องนอนเดี๋ยวนี้ พรุ่งนี้ต้องตื่นไปสู้ต่อ แต่ยิ่งบังคับก็ยิ่งตาสว่าง เสียงแอร์ที่เคยเงียบกลับดังกระหึ่มเหมือนเสียงเครื่องจักรที่กำลังนับถอยหลังเวลาพักผ่อนของเรา ความรู้สึกณจุดนั้น เพื่อนๆครับ มันไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้าทางกายแบบที่นอนตื่นมาแล้วสดชื่น แต่มันคือความสิ้นหวัง มันคือภาวะที่เราเริ่มรู้สึกว่า ไม่ว่าจะพยายามดิ้นรนแค่ไหน ผลลัพธ์ก็คงเหมือนเดิม เหมือนเราถูกขังอยู่ในห้องที่ไม่มีประตูออก ตะโกนไปก็ไม่มีใครได้ยิน จะสู้ต่อก็หมดแรง จะถอยหลังก็ไม่มีที่ยืน ได้แต่ยืนนิ่ง ๆ ปล่อยให้คลื่นความผิดหวังมันซัดสาดเราจนจมดิ่งลงไปเรื่อย ๆ เหมือนเรากำลังจมน้ำทั้งที่ยังหายใจอยู่ แต่ผมอยากให้คุณลองตั้งข้อสังเกตกับความรู้สึกหมดหนทางนี้สักนิดครับ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมสมองที่เคยชาญฉลาดของเรา สมองที่เคยแก้ไขปัญหาเก่งกาจจู่ๆถึงสั่งการให้เรายอมจำนนง่าย ๆ แบบนี้ ทำไมเราถึงเชื่ออย่างสนิทใจว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้ว ทั้งที่จริง ๆ ศักยภาพเราอาจจะยังมีอยู่เต็มเปี่ยม ทำไมเราถึงมองไม่เห็นประตูทางออก ทั้งที่มันอาจจะอยู่แค่เอื้อม หรือว่าจริง ๆ แล้ว ความสิ้นหวังนี้มันไม่ใช่ความจริง แต่มันเป็นกับดักบางอย่างที่สมองเราเรียนรู้ที่จะสร้างขึ้นมาขังตัวเองไว้ โดยที่เราไม่รู้ตัว และกับดักที่ว่านั้นมันมีชื่อเรียกในทางวิจิตวิทยาว่า Learned Helplessness หรือภาวะการเรียนรู้ที่จะสิ้นหวังครับ ชื่อมันอาจจะดูวิชาการไปสักหน่อย แต่ผมเชื่อว่าถ้าผมเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟัง คุณจะเห็นภาพของตัวเองซ้อนทับอยู่ในนั้นทันที และคุณจะเข้าใจกลไกการทำงานของใจตัวเองมากขึ้น ลองจินตนาการตามผมนะครับ ลองนึกภาพช้างตัวโตเต็มวัย ช้างแอฟริกาตัวมหึมา น้ำหนักหลายตัน กล้ามเนื้อเป็นมัดๆ พละกำลังมหาศาลขณะที่ใช้งวงงัดต้นไม้ใหญ่ ๆ จนล้มได้สบายๆ แต่เชื่อไหมครับ ว่าช้างตัวนี้กลับถูกล่ามไว้ด้วยโซ่เส้นเล็ก ๆ เพียงเส้นเดียว โซ่เก่าๆ สนิมเขรอะที่ผูกติดกับเสาไม้เล็ก ๆ ที่ปักลงดินไม่ลึกมากนัก ถ้ามองด้วยตรรกะ มองด้วยสายตาคนนอกอย่างเรา แค่ช้างตัวนี้กระตุกขาเบาๆทีเดียว ไม่ต้องออกแรงดึงด้วยซ้ำ โซ่เส้นนั้นก็ขาดกระจุยแล้วครับ หรือเสาไม้นั้นก็น่าจะหักครึ่งหรือหลุดติดขามาในพริบตา แต่ทำไมเจ้าช้างผู้ยิ่งใหญ่ตัวนี้ถึงยังยืนนิ่ง ก้มหน้า ยอมถูกพันธนาการไว้แบบนั้น ไม่ยอมเดินไปไหน คำตอบมันย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่มันยังเป็นลูกช้างตัวน้อยๆครับ ในวันที่มันถูกมนุษย์จับมาล่ามโซ่ครั้งแรก ตอนนั้นมันยังตัวเล็ก แรงก็น้อย แต่หัวใจมันคือนักสู้ครับ ด้วยความที่เป็นเด็กที่รักอิสระ มันพยายามสู้สุดชีวิต มันดึง มันกระชาก มันร้องโวยวาย มันพยายามจะหนีจนขาเป็นแผลถลอกปอกเปิกจนเลือดซึมออกมาเปื้อนข้อเท้า แต่มันก็สู้แรงของโซ่และเสาที่แข็งแกร่งกว่าในตอนนั้นไม่ไหว มันทำแบบนั้นอยู่เป็นวัน เป็นสัปดาห์ เป็นเดือน ทุกครั้งที่กระชากคือความเจ็บปวด ทุกครั้งที่พยายามหนีคือความล้มเหลว จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่น่าเศร้าที่สุดก็มาถึง วันที่สมองของลูกช้างได้เรียนรู้บทเรียนที่เจ็บปวดที่สุดว่า ดิ้นรนไปก็เจ็บตัวเปล่าๆ สู้ไปก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันไม่มีทางหนีไปจากตรงนี้ได้ และในวินาทีนั้นเองครับ ที่โซ่ที่มองไม่เห็นได้ถูกสร้างขึ้นในใจของมัน โซ่ทางจิตวิทยาที่แข็งแกร่งกว่าโซ่เหล็กที่ล่ามขาเป็นร้อยเท่า พอมันโตขึ้น แม้ร่างกายจะขยายใหญ่โตจนแข็งแรงจนไม่มีอะไรต้านทานได้แล้ว แต่ชุดความคิดเดิมที่ฝังรากลึกนั้นยังคงทำงานอยู่ สมองมันยังคงเปิดเทปม้วนเดิมซ้ำๆว่า อย่าพยายามเลย
มันเป็นไปไม่ได้หรอกทำให้ช้างตัวนั้นยอมจำนน ไม่ใช่เพราะโซ่มันเหนียว แต่เพราะใจมันเชื่อไปแล้วอย่างสนิทใจว่ามันทำไม่ได้ เรื่องนี้ฟังดูเศร้า และอาจจะฟังดูไกลตัว แต่ลองมองย้อนกลับมาที่โต๊ะทำงานของเราสิครับ คุ้นไหมครับ มันคล้ายกับสิ่งที่เราเจอในออฟฟิศหรือในชีวิตการทำงานของเราเหลือเกิน หลายครั้งที่ภาวะ burnout หรือหมดไฟ มันไม่ได้เกิดจากงานหนักจนเราขี้เกียจทำนะครับ คนขยันอย่างคุณไม่เคยกลัวงานหนักหรอก ผมรู้ แต่มันเกิดจากการที่เราพยายามผลักดันอะไรบางอย่างซ้ำๆ เหมือนตอนที่เราแก้ไฟล์งานเวอร์ชั่นที่ สิบ แล้วลูกค้าก็ยังไม่พอใจ เหมือนตอนที่เราพยายามเสนอไอเดียในที่ประชุมด้วยความหวังดี แต่ถูกหัวหน้าปัดตกครั้งแล้วครั้งเล่าด้วยเหตุผลเดิมๆ หรือพยายามปรับจูนความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน พยายามทำดีด้วย แต่เขาก็ยังทำตัวแย่ๆใส่เราเหมือนเดิม เมื่อสมองเราได้รับสัญญาณว่าการกระทำของเราไม่ส่งผลต่อผลลัพธ์ ไม่ว่าจะทำดีแค่ไหน ผลก็ออกมาแย่เหมือนเดิม สมองส่วนสัญชาตญาณ สมองส่วนดึกดำบรรพ์ที่มีหน้าที่รักษาความอยู่รอดของเรา มันจะสั่งการลงมาทันทีว่า หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดใช้พลังงานไปกับเรื่องไร้สาระนี้ซะ ถ้าขืนสู้ต่อ แกจะตายเพราะหมดแรงนะ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำกับคุณที่สุดในวันนี้ครับ อยากให้ฟังดีๆนะครับ การที่คุณรู้สึกหมดแรง รู้สึกไม่อยากลุกจากเตียง รู้สึกหดหู่จนไม่อยากทำอะไร หรือรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า มันไม่ใช่เพราะนิสัยส่วนตัวของคุณเป็นคนขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนไม่อดทน ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีความรับผิดชอบ และไม่ใช่เพราะคุณเป็นคนอ่อนแอเลยครับ แต่มันคือกลไกชีวภาพของมนุษย์ต่างหาก มันคือระบบ safe mode ของร่างกายที่ฉลาดล้ำลึก ที่พยายามจะ save พลังงานชีวิตของคุณไว้ ไม่ให้คุณผลาญแรงไปกับการดันกำแพงที่ไม่มีวันขยับ สมองมันแค่พยายามจะปกป้องคุณ มันบอกคุณว่า พักเถอะ ทางนี้ไปต่อไม่ได้แล้ว เก็บแรงไว้เถอะ เพื่อให้คุณมีชีวิตรอดไปทำอย่างอื่นที่อาจจะมีหวังมากกว่า เพราะฉะนั้น ถ้าช่วงนี้คุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นเหมือนช้างที่ถูกล่ามโซ่ ยืนซึมกระทือทั้งที่ข้างในอยากจะวิ่งออกไปแตะขอบฟ้า โปรดรู้ไว้ว่า คุณไม่ได้ผิดปกติ คุณไม่ได้บกพร่อง คุณแค่กำลังตกอยู่ในกับดักของการเรียนรู้ที่ผิดพลาดชั่วคราวเท่านั้นเอง โซ่ที่ล่ามคุณอยู่ มันคืออดีต ไม่ใช่ปัจจุบัน แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าโซ่ที่ล่ามเราอยู่ จริง ๆ แล้วอาจจะเป็นแค่เชือกฟางบางๆ หรือเสาที่ปักอยู่นั้นอาจจะผุกร่อนจนแทบไม่ต้องออกแรงดึงด้วยซ้ำ เพราะตอนนี้คุณเก่งขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะ คุณแกร่งขึ้นกว่าวันที่คุณเคยล้มเหลวเยอะ
ถ้าเราเลิกพยายามที่จะดึงดันในแบบเดิมๆ แล้วลองเปลี่ยนวิธีมองโซ่เส้นนี้ใหม่ล่ะ มันจะมีวิธีไหนบ้างไหม ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากกับดักที่สมองสร้างขึ้นมาเองนี้ได้ โดยไม่ต้องออกแรงสู้จนตัวตาย ซึ่งถ้าเรามองกันจริง ๆ วิธีที่จะปลดล็อกตัวเองจากความรู้สึกสิ้นหวังนั้น มันอาจจะฟังดูขัดแย้งกับสัญชาตญาณนักสู้ของเราสักหน่อยนะครับ เพราะทางออกมันไม่ใช่การฮึดสู้ให้หนักขึ้น ไม่ใช่การกัดฟันวิ่งชนกำแพงให้แรงขึ้น แต่มันคือการกล้าที่จะศิโรราบให้กับความจริงตรงหน้าต่างหาก หลายคนพอได้ยินคำว่าศิโรราบ หรือ surrender มักจะเข้าใจผิดคิดว่ามันคือการยอมแพ้หรือ quitting แต่สองอย่างนี้มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ เหมือนฟ้ากับเหวเลยทีเดียว การยอมแพ้คือการที่เราหันหลังหนีปัญหาเพราะความกลัว เราหนีเพราะเราทนไม่ไหว แต่การศิโรราบคือการที่เรายอมรับความจริงอย่างกล้าหาญ ยอมรับว่า โอเค ตอนนี้ฉันทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้แล้ว โอเค เรื่องนี้มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของฉัน และหยุดฝืนธรรมชาติ มันคือการวางมือด้วยปัญญา ไม่ใช่ด้วยความขี้ขลาด เปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนเวลาเราพลัดตกลงในแม่น้ำเชี่ยวกรากครับ ลองนึกภาพสายน้ำที่ไหลแรงและเย็นเยือกเยือก ถ้าเราเลือกที่จะสู้ด้วยความตื่นตระหนก เราจะตีขา เราจะตะเกียบตะกายว่ายทวนน้ำสุดชีวิตเพื่อจะกลับไปที่เดิม ยิ่งว่ายยิ่งเหนื่อย ยิ่งดิ้นยิ่งจม และผลก็คือเราจะหมดแรงจมลงไปในที่สุด แต่ถ้าเราเลือกที่จะศิโรราบ เราจะหยุดดิ้น เราจะปล่อยตัวตามสบาย หงายตัวขึ้น เงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า แล้วอนุญาตให้สายน้ำพยุงตัวเราลอยขึ้นมาหายใจ ปล่อยให้กระแสน้ำพาเราไป จนกว่าจะถึงจุดที่น้ำนิ่งพอที่เราว่ายเข้าฝั่ง วันนี้ผมอยากชวนคุณมาลองลอยตัวในคลื่นชีวิตที่ถาโถมนี้ดูบ้างครับ
ลองหยุดว่ายทวนน้ำสักพัก แล้วบอกกับตัวเองว่า วันนี้พอแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ เชื่อผมเถอะครับว่า โลกมันไม่ถล่มลงมาหรอก ถ้าเราจะวางมือจากทุกอย่างสักชั่วโมง งานกองนั้นมันจะยังรออยู่ ไม่หนีไปไหนหรอกครับ แต่ใจคุณต่างหากที่อาจจะหนีไป ถ้าไม่ดูแลมัน ถ้าใจมันยังว้าวุ่น ความคิดยังวิ่งพล่านเหมือนลิง เรามาลองทำเทคนิค grounding หรือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันง่ายๆ ไปพร้อมกันไหมครับ มันเป็นวิธีดึงสติกลับเข้าร่างที่ดีที่สุด เวลาเราฟุ้งซ่าน ลองวางโทรศัพท์ลง หรือถ้าใส่หูฟังอยู่ก็หลับตาลงเบาๆ ผมอยากให้คุณดึงความสนใจทั้งหมด ย้ายออกจากสมองที่กำลังร้อนระอุ ลงไปอยู่ที่ฝ่าเท้าของคุณ ขยับนิ้วเท้าสักนิดครับ รู้สึกไหมครับว่า พื้นดินกำลังรองรับน้ำหนักเราอยู่ พื้นรองเท้าสัมผัสกับพื้นห้อง รู้สึกถึงความมั่นคงนั้นไหม ไม่ว่าข้างบนจะพายุแรงแค่ไหน ไม่ว่าความคิดจะปั่นป่วนยังไง แต่พื้นดินข้างล่างนี้ยังคงนิ่งสงบเสมอ มันรองรับคุณอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าคุณจะสุขหรือเศร้า แล้วลองหายใจเข้าลึก ช้าๆ ให้ท้องพองออก รู้สึกถึงลมเย็นๆ ที่ผ่านรูจมูกเข้าไป แล้วค่อยๆ ผ่อนออก ยาวๆ ราวกับจะระบายความหนักอึ้งในอกออกไปให้หมด ลองปิดการแจ้งเตือนมือถือสักชั่วโมงดูไหมครับ หรือแค่ สิบห้า นาทีก็ได้ ถือเป็นช่วงเวลา ceasefire หรือหยุดยิงชั่วคราวกับโลกภายนอก เพื่อให้เวลากับมนุษย์ธรรมดาคนนี้ คนที่เจ็บได้ ร้องไห้เป็น และมีสิทธิ์ที่จะล้มเหลว โดยไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิด จินตนาการดูนะครับ ถ้าวันนี้เพื่อนสนิทที่คุณรักที่สุด เพื่อนที่โตมาด้วยกัน เดินมาหาคุณด้วยสภาพตาบวมเป่ง ร้องไห้ฟูมฟาย บอกว่าเขาเหนื่อยเหลือเกิน เขาทำโปรเจกต์พัง เขารู้สึกแย่กับตัวเอง เขารู้สึกว่าเป็นภาระของทีม คุณจะทำยังไงกับเขาครับ คุณจะชี้หน้าด่าเขาไหมครับว่า แกมันไม่ได้เรื่อง ลุกขึ้นไปทำงานเดี๋ยวนี้ อย่ามาซ้ำออย ผมเชื่อว่าไม่มีใครทำแบบนั้นแน่นอน เราคงจะตกใจ แล้วรีบดึงเขาเข้ามากอดแน่น ๆ ตบไหล่เบาๆ ยื่นทิชชู่ให้ แล้วบอกว่า ไม่เป็นไรนะแก แกเก่งมากแล้ว แกทำดีที่สุดแล้ว พักก่อนเถอะ ไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า จริงไหมครับ เราจะใจดีกับเขามากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แล้วทำไมกับตัวเราเอง เราถึงไม่พูดแบบนั้นบ้างล่ะครับ ทำไมเราถึงเป็นปีศาจร้ายที่คอยถือแส้เฆี่ยนตีตัวเองอยู่ตลอดเวลา ในวินาทีนี้ ผมอยากให้คุณลองเปลี่ยนเสียงในหัวดูครับ ลองใช้เสียงใหม่ เสียงที่เป็นเหมือนเพื่อนสนิทคนนั้น เสียงที่เต็มไปด้วยความเมตตา พูดกับตัวเองเบาๆในใจว่า เหนื่อยมาเยอะแล้วนะ ไม่เป็นไรเลยที่จะพัก เธอทำดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งจะทำได้แล้วนะ ขอโทษนะ ที่ผ่านมาใจร้ายกับเธอ กอดตัวเองในใจดูครับ และเมื่อเราเริ่มใจดีกับตัวเองได้แบบนั้น เมื่อพายุในใจเริ่มสงบลงเพราะการยอมรับความจริง คุณอาจจะเริ่มสัมผัสได้ถึงความต้องการที่แท้จริงของร่างกาย ที่มันเรียกร้องมาตลอด แต่เราแกล้งไม่ได้ยิน มันไม่ใช่ความต้องการที่จะชนะ มันไม่ใช่ความต้องการที่จะรวยล้นฟ้า แต่มันคือความต้องการที่เรียบง่ายกว่านั้นมาก และนั่นนำมาสู่ความจริงข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ ความต้องการที่เรียบง่ายที่สุดนั้น ก็คือการอนุญาตให้ตัวเองได้พักครับคำว่าพัก พูดเบาๆก็สบายใจแล้วใช่ไหมครับ แต่บางคนอาจจะคิดว่าการพักคือการเสียเวลา หรือการหยุดเดินคือการถอยหลัง ยิ่งในโลกยุคนี้ที่ใครๆก็บอกว่าต้อง productive ตลอดเวลา แต่ในความเป็นจริงแล้ว การพักมันคือส่วนหนึ่งของการต่อสู้นะครับ มันคือกลยุทธ์สำคัญ เหมือนนักมวยที่ต้องมีระฆังพักยกเพื่อให้น้ำให้ท่า เหมือนดนตรีที่ต้องมีตัวหยุดหรือ rest note ถึงจะไพเราะ ถ้าเราเล่นดนตรีโดยไม่มีจังหวะหยุดเลย เพลงนั้นคงกลายเป็นแค่เสียงหนวกหูที่ฟังไม่รู้เรื่อง ชีวิตก็เหมือนกันครับ ถ้าไม่มีช่วงหยุดพัก มันก็คือความวุ่นวายที่ไร้ท่วงนอง ผมรู้ครับว่าโลกข้างนอกนั้น เข็มนาฬิกามันหมุนเร็วเหลือเกิน
ทุกอย่างต้องด่วน ต้องเดี๋ยวนี้ ต้องทันที ลูกค้าไลน์มาตอนสามทุ่มก็ต้องตอบ อีเมลเข้ามาวันเสาร์ก็ต้องเช็ค จนบางทีเราก็เผลอวิ่งตามจังหวะนรกนั้นไปโดยไม่รู้ตัว จนลืมจังหวะหัวใจของตัวเอง แต่ผมอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้นะครับ โลกอาจจะรีบ แต่คุณไม่จำเป็นต้องรีบตามโลกเสมอไป เรามีจังหวะของตัวเองได้ครับ เรามี time zone ของชีวิตเราเอง ดอกไม้แต่ละชนิดยังบานไม่พร้อมกันเลย ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ถ้าวันนี้มันล้ม ถ้าวันนี้มันไม่ไหว ก็ช่างมันเถอะครับ มีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบเตือนตัวเองเสมอเวลาที่รู้สึกว่าชีวิตมันสู้กลับหนักๆ เวลาที่รู้สึกว่าหลังพิงฝาแล้ว ถ้าล้มลงไปแล้วและรู้สึกว่าพื้นมันแข็งนัก ก็แค่นอนราบบนพื้นนั้นไปเลย ไม่ต้องรีบลุกถ้าขายังไม่หายสั่น ลองนอนราบลงไปดูสิครับ จินตนาการว่าเราทิ้งตัวลงบนพื้นหญ้านุ่มๆ หรือพื้นห้องเย็นๆ นอนมองดูความแข็งของมัน นอนดูเพดาน หรือนอนดูท้องฟ้าไปก่อน ซึมซับความรู้สึกของการไม่ต้องทำอะไรเลยให้เต็มที่ อนุญาตให้ตัวเองเป็นก้อนหินสักก้อนหนึ่งก็ได้ เพราะตราบใดที่เรายังนอนอยู่บนพื้น เราก็ไม่มีทางตกลงไปต่ำกว่านี้ได้แล้วครับ นั่นแปลว่า เราอยู่ในจุดที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว และจากวินาทีนี้ไป ทิศทางเดียวที่เราจะไปได้ คือทิศทางขาขึ้นเท่านั้น สำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ แล้วต้องถอดหูฟังเพื่อกลับไปเผชิญหน้ากับความเป็นจริง กลับไปเจอกองงานบนโต๊ะที่สูงเท่าภูเขา กลับไปตอบอีเมลลูกค้าที่เอาแต่ใจ หรือกลับไปเข้าประชุมช่วงบ่ายต่อ ผมขอส่งกำลังใจก้อนโตๆก้อนเท่าจักรวาลให้คุณนะครับ แต่อย่าเพิ่งรีบสลัดความสงบที่เราเพิ่งสร้างร่วมกันนี้ทิ้งไปนะครับ เสียดายแย่เลย ลองจินตนาการว่าคุณพับเก็บความรู้สึกเบาใจนี้ พับเก็บความรู้สึกนุ่มนวลของห้องเก็บเสียงแห่งนี้ ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อหรือกระเป๋ากางเกง พกมันติดตัวกลับไปทำงานด้วย ถ้าช่วงบ่ายนี้มีอะไรมากระทบใจ หรือมีเสียงใครมาทำให้หงุดหงิด ให้ลองเอามือแตะที่กระเป๋าเสื้อเบาๆ สัมผัสถึงความอุ่นใจตรงนั้น แล้วบอกตัวเองว่า เรามีพื้นที่ปลอดภัยของฟิล์มอยู่ตรงนี้นะ เราโอเค เรามีที่หลบภัยของเรา และจำไว้นะครับว่า คุณไม่ได้สู้เรื่องนี้อยู่คนเดียว ในวันที่รู้สึกว่าทำดีแล้วไม่ได้ดี ยังมีเราอยู่ตรงนี้เสมอครับ รายการนี้ ช่องระบายนี้ และเพื่อนๆผู้ฟังอีกมากมายที่อาจจะกำลังนั่งถอนหายใจอยู่ในออฟฟิศมุมอื่นของเมืองเหมือนกับคุณ เราต่างเป็นเพื่อนร่วมชะตากรรมเดียวกัน ถ้าใครพอมีเวลาหรือรู้สึกว่าอยากระบายสิ่งที่อัดอั้นออกมา อย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับ พิมพ์บอกเล่าความรู้สึกของคุณไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเขิน ไม่ต้องเรียบเรียงคำพูดให้สวยหรู ไม่ต้องกลัวใครจะว่า แค่พิมพ์ว่าเหนื่อยจังคำเดียว ผมเชื่อว่าจะมีเพื่อนๆอีกหลายคนเข้ามากดไลค์เพื่อบอกว่าเข้าใจนะ หรือสู้ๆนะ อย่างแน่นอน การได้เห็นว่าเราไม่ได้แบกโลกไว้คนเดียว บางทีมันก็ช่วยให้ใจเบาขึ้นได้เยอะเลยครับ และผมเองก็จะคอยตามอ่านทุกข้อความเพื่อส่งกำลังใจให้ทุกคนเช่นกัน
สุดท้ายนี้ถ้าคิดว่าคลิปนี้พอจะเป็นยาใจให้คุณได้บ้าง หรือนึกถึงหน้าเพื่อนคนไหนที่กำลังตาบวมๆจากการร้องไห้เมื่อคืน เพื่อนคนไหนที่กำลังจะหมดไฟ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม หรือแชร์คลิปนี้ส่งไปให้เขาฟังนะครับ เผื่อว่าเสียงของพวกเราจะไปช่วยพยุงใจเขาในวันที่ขาเขายังไม่หายสั่น ให้เขาได้รู้ว่าเขายังมีเพื่อน ขอบคุณที่อนุญาตให้ฟิล์มได้มานั่งเป็นเพื่อนในวันนี้นะครับ ขอให้ช่วงบ่ายของคุณเป็นช่วงบ่ายที่ใจดีกับคุณมากขึ้นอีกนิด ค่อยๆเดินนะครับ ไม่ต้องรีบ ถ้าเหนื่อยก็พัก หายเหนื่อยแล้วค่อยไปต่อ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ